คอมเซ็ตเคสขาว CPU ค่ายแดงไม่แพงแรงแบบไม่ต้องลุ้น สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ และนี่คือ JIB Channel ครับ พบกับผมวันนี้แน่นอนว่ามีคอมเซ็ตแจ่มๆ มาให้ดูครับ วันนี้คอมเซ็ตมารุ 062 ครับ เซ็ตใหม่ใหญ่ๆ เบิ่มๆ ขาวๆ คือลือคือลือ ตัวนี้บอกเลยว่ามาพร้อมกับสเปคแรงครับ และถ้าใครสั่งคอมเซ็ตกับ JIB นะตอนนี้ครับ กรุงเทพและปริมณฑลส่งฟรีถึงมือท่านภายใน 5 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถปรับแต่ง custom สเปคได้ตามใจต้องการนะครับ มาสำหรับคอมเซ็ตมารุ 062 มีฮาร์ดแวร์อะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นเลยครับ มาเริ่มกันที่ CPU ครับ ของดีพิมพ์นิยมเจ้าประจำเลยตัวนี้ AMD Ryzen 5 5600X Mainboard ครับ ASUS Prime B550M-K ตัวนี้ RAM 4 สล็อตอัปเกรดได้แบบจัดหนักจัดเต็ม การ์ดจอรุ่นยอดนิยมครับ Galax GeForce RTX 3060 One Click OC ดำดีดูดุดัน RAM ครับ Corsair Vengeance LPX DDR4 16 GB bus 3,200 MHz RAM ตัวนี้ไม่มี RGB นะครับ แต่เน้นความดำดุดันเข้ากับการ์ดจอ ส่วน SSD พอดีอันนี้ไม่ดำครับ มันคือ WD Blue 500 GB นะฮะ Power Supply ครับ Antec Atom B650 650 วัตต์ 80Plus Bron และสุดท้ายครับกับเคสสีขาวสุดเด่นของเราคือ Galax Revolution 05 ตัวนี้พัดลม RGB ถึง 3 ตัวขาวโดดเด่นเน้นโลโก้ Galax ดูดีมีสง่าราศีใครเห็นก็ต้องมองพูดมาขนาดนี้แล้ว สเปคแบบนี้แล้วเล่นเกมจะเป็นยังไงใช้งานดีแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไปชมกันเลย มาเริ่มกันที่เกมแรกครับกับ Valorant ครับ โอ้โห นี่ปรับภาพ 2K frame rate ไหลๆนะฮะ 280 FPS แบบสบายๆครับ นี่เลยใครว่าไม่แรงครับ CPU AMD Ryzen 5 5600 ถึงแม้ว่าเขาจะออกมานานแล้วก็ตามนะครับ แต่ยังเป็น CPU อีกหนึ่งตัวที่คุ้มค่าน่าใช้งานนะครับ และการเล่นเกมนี่บอกเลยว่า RAM ใช้ไป9 GB CPU ครับ โอ้โห ดูอุณหภูมิแค่ 74 องศาครับ เย็นๆ นี่ซิงค์เดิมนะครับ ไม่จำเป็นต้องติดซิงค์น้ำแต่อย่างใดนะฮะการ์ดจอนี่ก็อุณหภูมิ 55 องศาเซลเซียสครับ 2 พัดลมสบายๆ นี่ขนาดทำงานไปถึง 97% เลยนะครับเนี่ยต้องบอกเลยว่า Valorant ครับ ใช้งานร่วมกับหน้าจอ High Refresh Rate 144 Hz เล่นเกมไปพร้อมสตรีมเกมไปได้แบบสบายๆ แน่นอนครับ ถัดมาครับเกม PUBG ปรับภาพ 2K กราฟิก Medium นะครับ อันนี้ก็เปิดมาโดนยิงตายไปก่อนเลยนะฮะ frame rate ครับอยู่ในช่วงประมาณ 120 เฟรม 100-120 นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงนะครับ แรมตัวนี้ 10 GB โอ้โห แรม 16 เหลือๆแน่นอนนะฮะ CPU 77 องศาครับ ใช้งานไปประมาณ 30% การ์ดจอ 59 องศาเซลเซียส คือเย็น 2 พัดลมก็เพียงพอแล้วนะครับ กับ 3060 คือมันไม่ได้ร้อนอะไรมากมายนะฮะ แล้วก็ทำงานเต็มที่จับคู่กันดีไม่มีคอขวดนะครับ นี่ฮะยิงคมๆ เดินเห็นหญ้าเห็นต้นไม้ รายละเอียดต่างๆ ภายในฉากเนี่ยครบถ้วนแน่นอนนะครับ ไม่มีอาการกระตุกให้เห็นเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นใครซื้อไปเล่น PUBG เล่นไป สตรีมไปโชว์ยิงแบบคมๆ บอกเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ ถัดมาครับที่เกม Overwatch ครับ ปรับภาพ 2K Quality เป็น High นะฮะ เกมนี้ก็เป็น Mercy frame rate ก็โอ้โห 150 160 เฟรม นี่ขนาดนัวๆเนียๆกราฟิกแบบมาเต็ม เอฟเฟกต์ skill ต่างๆ นี่มาเต็ม frame rate ยังแทบไม่ drop นะครับ เล่นแบบลื่นๆไหลๆใส่ damage ได้เต็มที่เลยใช้แรมไป 12 กิกครับแหม Overwatch นี่ก็กินเอาเรื่องกันนะ แต่ปรับ 2K เล่นในขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ภาพนี่คมกิ๊บเลยทีเดียว CPU ใช้ไป 27% นะฮะ อุณหภูมิ 70 องศาครับ และการ์ดจอทำงานเต็มที่ที่อุณหภูมิ 57 องศาเซลเซียสนะครับ คือเล่นแบบลื่นไหลเลยนะฮะ ยิ่งเป็นเกมแบบหลายคนอย่าง Overwatch ด้วยเนี่ย แค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นครับ ก็อาจจะตายได้ดังนั้นฮะ คอมนี่ห้ามกระตุกเลยนะครับ ก็สามารถเล่นได้แบบลื่นๆ การกระตุกไม่มีให้เห็นนะครับ บอกเลยว่าลื่นกว่านี้เนี่ยก็หัวแตกแน่นอนนะฮะ ถัดมาครับกับเกมกราฟิกอลังการแบบ Triple A อย่าง Spider-Man กันบ้างนะครับ เกมนี้ก็ปรับภาพไปที่ Full HD นะ ไม่ใช่ 2K แล้วก็ Quality เป็น Medium นะครับ ก็อยากได้ frame rate ไหลๆหน่อย พอดีใช้กับหน้าจอแบบ 144 Hz อะไรแบบนี้นะฮะ ก็สามารถทำ frame rate ได้อยู่ในช่วงประมาณ 90 ถึง 110 เฟรมโดยประมาณนะครับ แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงนี่ อย่างช่วงเมื่อกี้ก็ frame rate ไหลไปยัน 160 เฟรมเลยนะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันน้อย แต่ถ้าลงไปในที่รายละเอียดเยอะๆเนี่ย frame rate ก็ drop บ้างเป็นธรรมดา ไม่ใช่เรื่องปกติอะไร แต่ก็ไม่ได้กระตุกเลยนะครับ เพราะว่า frame rate ไหลๆ 100 เฟรมนี่ก็เล่นลื่นแล้วนะฮะ อย่าง PlayStation อะไรพวกนี้ frame rate ก็โทนกักไปที่ 60 เฟรมเป็นปกติ เล่นใน PC นี่เป็นไง โอ้โห frame rate มาเป็นร้อยนะครับ RAM ครับ 11 GB CPU การ์ดจอทำงานเต็มที่ ซึ่งเกม Spider-Man ครับบอกเลยว่าเล่นได้สบายๆ แน่นอนครับ และสุดท้ายครับกับเกมฟรีอย่าง Apex Legends ครับ เกมนี้ปรับภาพ Full HD Quality เป็น High นะฮะ โอ้โห นี่ไหลๆอีกแล้วครับทุกคนครับ frame rate ไม่ต่ำกว่า 140 นะครับ เกมที่อีกหนึ่งเกมที่แบบ gunplay ลื่นไหลมากนะ คือช้าไม่ได้เลยยิงปุ๊บปับปุ๊บปับสักพักปุกล้มนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเสี้ยววินาทีตัดสินกันเท่านั้น และ RAM ครับใช้ไป 8.8 กิกะไบต์นะฮะ การ์ดจอ CPU ก็ทำงานเต็มที่ประสานกันได้เป็นอย่างดีนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่หลาย ๆ คนให้รับความนิยมมาก และคอมเซ็ตมารุ062 ก็สามารถเล่นได้แบบลื่น ๆ เลยนะครับ ดังนั้นเกมที่ test มา 5 เกมเล่นได้ เกมอื่นๆบนโลกใบนี้ก็สามารถเล่นได้ทุกเกมนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยจะเกมเก่าเกมใหม่แค่ไหน frame rate ไหลเป็นร้อยได้แบบสบายๆนะครับ และนี่คือ Apex Legends ครับ เป็นไงครับ กับประสิทธิภาพของคอมเซ็ตมารุ062 ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเซตนี้เป็นอีกหนึ่งเซตที่คุ้มค่าและหลาย ๆ คนให้ความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่า CPU ค่ายแดงตัวนี้แรงอยู่แล้วแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับ ส่วนการ์ดจอก็รองรับการเล่นเกมในปัจจุบันนี้ได้อย่างหลากหลายเลยนั่นเองนะฮะ และยังรองรับ DLSS ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รองรับ DLSS 3.0 เหมือนใน NVIDIA 40 Series แต่ตัวนี้เรื่องความแรงยังไงก็คุ้มค่าอยู่ดีนะครับ รวมไปถึงเรื่องการอัปเกรดเพิ่มเติมต่างๆ ก็สามารถใส่ RAM เพิ่มได้อีก 2 สล็อตนะครับ รวมถึงอัปเกรด SSD เพิ่มได้ และคอมเซ็ตสีขาว RGB ดูดีแบบนี้ต้องบอกเลยว่า ตัดต่อวิดีโอทำงานกราฟิก Photoshop Illustrator หรือว่าเล่น Facebook ดู YouTube คือทำงานได้ครอบจักรวาลเลยนะฮะ และอนาคตเกิดทำงานสเกลใหญ่ขึ้น ต้องการแรมมากขึ้น หรือว่าเล่นเกมแบบกินแรมมากๆ คุณก็สามารถเพิ่มแรมเข้าไปได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งสเปคที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถมาสั่งซื้อได้ที่ www.jib.co.th นะครับ ซื้อที่นี่รับรองว่า Exclusive กว่าที่อื่นโดยเฉพาะการรับประกันนะครับ เพราะว่าซื้อไปภายใน 30 วันมีปัญหาเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ และนอกจากนี้ครับยังสามารถผ่อน 0%นานสูงสุด 10 เดือนได้อีกด้วย และยังมีของแถมอีกมากมายหลากหลายรายการตามแต่ละสเปคที่จัดไปนะครับ แล้ววันนี้ใครสนใจก็อย่าลืมครับ jib.co.th ครับ ดูแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ JIB Channel ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย